ก็มีเรื่อง ท้าวหมาหยุย อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งคือกันเด้เรื่องท้าวหมาหยุยเนี่ยเพิ่นก็จดจานจารึกอยู่ในอักษรธรรมใบลานคือกัน ก็ได้เว้าถึง มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองกุสาวดี หรือว่าเมืองจันไตเนี่ยเมืองกุสาวดีนี่ก็ได้ ก็ได้มีพระราชาข้อง พระราชาเป็นกะมีมเหสี ฝ่ายขัวชื่อว่านั่งจันแดง มีโอรสสององค์ โอรสองค์โตเนี่ย ว่ากันว่าเป็นสุนัข ชื่อว่าท้าวหมาหยุย มีโอรสองค์รองชื่อว่าท้าวจัน เมื่อท้าวจันอายุได้เจ็ดมือ นั่งจันแดงก็สิ้นชีวิต เว้าถึงพระมเหสีฝ่ายซ้ายก็คือนั่งแท่งสี จะได้ให้กำเนิดธิดาชื่อว่านั่งคำฟ้อง ต่อมานั่งแท่งสีเนี่ย คือสิกำจัดเท่าจัน เพื่อที่สิให้ธิดาของตนเนี่ย ได้ ครองบ้านครองเมือง ส่วนท้าวหมาหยุยนั้น มเหสีใหม่เห็นว่าเป็นสุนัขบ่มีทางที่ได้เป็น เจ้าเมือง สืบบ้านแท่งเมืองได้ก็เลยบ่สนใจ ในเมื่อหนึ่ง มเหสีไม่กะชวนท้าวจันไปเที่ยวอุทยาน และก็พลัดลงมาจากเขา แต่ว่าท้าวจันเนี่ยไปติดค้างอยู่ที่ เครือไม้ ฝ่ายท้าวหมาหยุยแนมบ่เห็นน้องชายก็ออกตามหา จนได้พ้อ และก็ได้ไปซอยน้องชายออกมาจากเครือไม้ สองคนพี่น้องก็พากันหนีออกจากเมือง จนไปพ้อพระฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ และก็ได้ขอร่ำเรียนวิชากับพระฤาษีองค์นั้น ต่อมาบัดนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ในเมืองกุสาวดี ก็คือมียักษ์มากินคน โดยกำหนดให้พระราชานี่แหละ หาคนให้ตนมือละหนึ่งคน จนมาหอดมาถึงกำหนดที่สิกินนั่งคำฟ้อง ธิดาองค์น้อยของพระราชา ซึ่งเป็นน้องสาวของท้าวหมาหยุย พระฤาษีได้ทราบเรื่อง กะด้วยญาณเนี่ยล่ะก็เลยบริบอกให้ท้าวหมาหยุยและกะท้าวจัน ได้ฮู้ ท้าวหมาหยุยก็เลยได้เหาะมาลบกับยักษ์ สามารถผาบยักษ์ได้ และก็เอาน้ำเต้ามาสุบคนทั้งหลาย ที่ถูกยักษ์กินจนฟื้นขึ้นมา ต่อมาพระฤาษีก็ได้สุบกายท้าวหมาหยุยเนี่ยให้เป็นมนุษย์รูปงาม คนทั้งหลายก็เลยพร้อมใจกันบังคับ ให้พระราชาเซินท้าวหมาหยุยมาครองบ้านครองเมืองแทนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องท้าวหมาหยุยญาติโยมเนาะก็นี่แหละก็ได้เว้าถึงว่าเออการศึกษาวิชาอาคมวิชาความรู้เนี่ยเห็นบ่ เพิ่นได้เรียนวิชาว่าซั่นไป ก็มีพระฤาษีก็คือครูบาอาจารย์นั่นล่ะเพิ่นก็เว้า ที่จริงแล้วในวรรณกรรมวรรณคดีเนี่ยเพิ่นก็สิสอนเรื่องจังซี่ล่ะ ว่าคนเฮาเนี่ย เกิดมาขอให้มีวิชาขอให้มีความรู้เมื่อมีวิชาความรู้ มันก็สามารถที่สิพัฒนาตนเองปรับปรุงตนเองไปได้จังซั่นล่ะ และก็สิ่งสำคัญก็คือให้ทำคุณงามความดีนี่ล่ะอย่าจิ้ม ในการทำคุณงามความดี พระฤาษีเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจ เป็นผู้มีเมตตากรุณา มีวิชามีมนต์ก็มาสุบกาย เห็นว่าท้าวหมาหยุยเนี่ยเป็น ผู้ที่ มีความกตัญญูกตเวทีเป็นผู้มีจิตใจที่งดงามก็เลยได้ชุบชีวิตท้าวหมาหยุยให้เป็นมนุษย์รูปงาม ท้าวหมาหยุยก็สามารถสืบบ้าน ครองเมืองแทนผู้เป็นพ่อว่าซั่นไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เพิ่นเล่ามาตั้งแต่ปุแต่ปู่เรื่องท้าวหมาหยุยเนี่ยญาติโยมเนาะ ก็ มันก็ เฮ็ดให้เฮาได้รู้จัก ในวรรณกรรมวรรณคดี ว่าเพิ่นสั่งเพิ่นสอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาความรู้ศีลาจารวัตรอาจาระ มารยาทอีหยังต่างๆจังซั่นนะเพิ่นก็บอกไว้สอนไว้ในเรื่องของวรรณกรรมพวกนี้ล่ะ ก็อย่างเรื่องนกกระจอกเอ้ยเรื่องนางแตงอ่อนเอ้ยอันนี้ก็คือกัน